ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับสู่ช่องเหลาเรื่องหนังอยากให้ดูนะครับ ครับก็วันนี้นะครับวันพุธที่ 25 สิงหานะฮะที่ในเวลาที่ผมกำลังอัดทำคลิปอยู่นี้นะ ก็ที่จริงคลิปนี้ผมว่าผมอยากทำตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าวันก่อนแล้วนะครับแต่ว่าผม ยังหาเรื่องที่จะมาแนะนำให้ไม่ได้นะเผอิญว่าเมื่อวานเดินไปในห้างแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้ฮะไปเจอร้านตัวแทนจำหน่ายที่เขามีเรื่องนี้วางขายอยู่ฮะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นหนังคลาสสิกเป็นหนังแอคชั่น คลาสสิกในตำนานอีกเรื่องหนึ่งนะที่ มีเนื้อหาดูสนุกแล้วก็ สามารถดูได้ทุกยุคทุกสมัยด้วยนะฮะ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้หยิบเรื่องนี้มานะฮะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็ชื่อก็ตามที่เห็นนี่ฮะ Under Siege นะครับ ชื่อไทยเนี่ยผมจำถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะชื่อว่ายุทธการยึดเรือนรกนะครับ ก็เป็นหนังเก่าฮะย้อนไปไกลโน่นนะฮะปี 1992 โน่นเลยครับ ก็นำแสดงโดย Steven Seagal นะครับก็เป็นราชานักบู๊จอมหักกระดูกในตำนานนะฮะ สำหรับ Under Siege นะฮะกำกับโดยผู้กำกับคนนี้นะฮะ Andrew Davis นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Andrew Davis เนี่ยเคยร่วมมือกับ Steven Seagal มาแล้วนะฮะเรื่อง Above the Law นะครับ และถัดมาอีกใน Above the Law เนี่ยในปี 1998 นะฮะก็ถัดมาอีกประมาณ 4 ปีนะจึงมาร่วม มือกันอีกครั้งใน Under Siege นี้นะ สำหรับ Under Siege นะฮะก็เป็นหนังขึ้นหิ้งคลาสสิกไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย Steven Seagal เนี่ย ถือว่าเป็น action star กำลังดังเลยนะครับตอนนั้นก็ ถือว่าเทียบชั้นได้กับพวก action star ในขณะนั้นเช่น ซิลเวสเตอร์สโตโลนอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์บรูซวิลลิสแล้วก็ฌองคลอดแวนแดมนะคือเทียบชั้นได้เลยคือ action star ในยุคนั้นน่ะก็จะมีประมาณ 4-5 คนประมาณนี้นะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือ Steven Seagal นะครับซึ่งเป็นช่วงที่แกกำลังดังเลยนะ ก็สำหรับ Under Siege นะฮะก็เป็นหนังที่ฉายในปี 1992 กำกับโดย Andrew Davis นำแสดงโดย คนนี้นะ Steven Seagal แล้วก็ Tommy Lee Jones นะฮะซึ่งบทสองบทเนี้ย บทของ Tommy Lee Jones กับ Steven Seagal ในเรื่องนี้ดีมากนะเด่นมากนะดูมีมิติมีน้ำหนักของตัวละครนะทำได้ดีมากนะ แล้วก็ดารานำอีกหลายคนก็มีคนนี้นะฮะโคตรเซ็กซี่ในยุคนั้นฮะ Erika Eleniak นะครับแล้วก็ตามด้วยพี่เฮียคนนี้ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่นะ Gary Busey นะครับ สำหรับผู้กำกับ Andrew Davis นะฮะก็ขอ พูดถึงผลงานแกนิดนึงนะฮะก็ ก่อนหน้าเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าก็มี Above the Law นะฮะแล้วก็มี Final Terror นะครับ Code of Silence นะฮะ แล้วก็ผลงานล่าสุดเนี่ย หลังจาก Under Siege แล้วเนี่ย ก็มีมาร่วมงานกับ Tommy Lee Jones อีกเรื่องหนึ่งในปี 1993 นะเรื่อง The Fugitive นะฮะที่นำแสดงโดย Tommy Lee Jones กับแฮร์ริสันฟอร์ดนะครับ ส่วนผลงานที่ ล่าสุดจริงๆฮะก็มี Collateral Damage นะฮะที่นำแสดงโดย Arnold Schwarzenegger ในปี 2002 นะครับแล้วก็มี Hole ในปี 2003 ฮะ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือ The Guardian ในปี 2006 นะฮะ ผลงานแกก็ล่าสุดจริงๆก็มีประมาณนี้นะฮะ ลืมบอกไปก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างชื่อให้แกเหมือนกันนะซึ่งเป็นเรื่องที่นำแสดงโดยคีโนรีฟกับ มอร์แกนฟรีแมนเนี่ยเรียก Chain Reaction นะในปี 1996 นะฮะ ก็สำหรับ Andrew Davis ผลงานก็เข้าไปก็มีประมาณนี้ซึ่ง Under Siege ก็คือหนึ่งในผลงานคลาสสิกของแกนะครับ ครับสำหรับ Under Siege นะฮะหรือว่าชื่อภาษาไทยคือยุทธการยึดเรือนรกนะครับก็ได้รับคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปถึง 6.5 นะครับซึ่งคะแนนระดับนี้เนี่ยเป็นหนังที่แนะนำให้ดูเลยนะเพราะว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงนะ ดูไปยังไงก็ไม่ทำให้เสียเวลาแน่นอนแล้วก็ถ้าซื้อมาดูเลยหรือว่าต้องจ่ายสตางค์ดูใน Netflix ก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องเสียดายเงินเลยนะครับ ก็เป็นหนังที่มีลักษณะเป็นเส้นเล่าเรื่องเป็นเส้นตรงนะแต่ว่ากลับทำออกมาได้สนุกเลยนะครับคือไม่ทำให้หนังตัวหนังน่าเบื่อนะฮะแล้วก็ได้ดาราแม่เหล็กในสมัยนั้นอย่าง Steven Seagal กับ Tommy Lee Jones มาแล้วสองบทนี้เด่นมากๆนะฮะดูตัวละครมีมิติมีน้ำหนักแล้วก็ บทเนี่ยวางให้ตัวละครสองตัวนี้ดูดีมีราคามากๆเลยนะฮะทำให้ตัวหนังดูสนุกนะฮะแล้วก็ปัจจุบันอย่างที่บอกว่าขึ้นหิ้งเป็นหนังแอคชั่นคลาสสิกไปแล้วนะครับ ก็เค้าโครงเรื่องคร่าวๆนะผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะก็จะพูดให้พอให้ทำให้อยากดูก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะเป็นการ spoil นะ ก็เนื้อเรื่องนะก็จะเริ่มต้นด้วย เรือรบมิสซูรีของสหรัฐนะก็ จู่ๆก็ได้รับ กลุ่มนักดนตรีเข้ามานะซึ่งกลุ่มนักดนตรีเนี่ยก็เป็น อดีตหน่วยคอมมานโดสุดโหดนะฮะหรือว่าหน่วยคอมมานโดระดับพระกาฬเลยนะฮะที่นำโดย หัวหน้าสุดโหดอย่าง วิลเลียมสเตนิสนะฮะซึ่งเล่นโดย Tommy Lee Jones นะฮะ เข้ามายึดเรือนะฮะแล้วก็ ฆ่ากัปตัน เรือทิ้งนะฮะแล้วก็ยึดเอาไว้ทั้งหมดนะแล้ว โดยที่ไม่รู้เลยว่ากลุ่มเนี้ยโดยไม่รู้เลยว่าในเรือเนี่ยมีพ่อครัวคนหนึ่งอยู่นะซึ่งพ่อครัวคนนี้เนี่ย รับบทโดย Steven Seagal นะซึ่งอดีตของเขาเนี่ยเป็นถึงหน่วยเซีลนะฮะนี่นะจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความมันแล้วก็ความ พินาศสันตโลบนเรือนะครับซึ่งบอกตรงๆเลยว่า เป็นหนังที่สนุกมากแล้วก็เป็นการวางบท ของ Tommy Lee Jones กับ Steven Seagal ที่ได้ลงตัวมามากนะครับ ก็นึกเรื่องคร่าวๆผมก็จะเล่าประมาณนี้นะก็จะไม่ spoil มากนะเดี๋ยวจะทำให้ดูหนังไม่สนุกนะ สำหรับยุทธการยึดเรือนรกหรือว่า Under Siege นะฮะก็สถานีโทรทัศน์ในไทยก็ฉายไปหลายช่องนะล่าสุดนะเห็นช่อง3ก็เอามาฉายอยู่นะถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะฮะก็แนะนำเลยนะ Under Siege ยุทธการยึดเรือนรกนะเป็นหนังเมื่อปี 1992 นะครับก็ค่อนข้างเก่าหน่อยแต่ว่าเป็นหนัง action star ระดับคลาสสิกไปแล้วนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ วิกฤตโควิดนะเครียดๆใครอยู่บ้านก็หามาดูได้ครับหรือว่าจะเข้าไปดูใน Netflix ก็ได้นะฮะเป็นหนังที่ผมแนะนำเลยครับเพราะว่าคะแนนในเว็บไซต์ IMDb ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็มาแนะนำเรื่องนี้เพียงเท่านี้นะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ทนรับฟังมาถึง ตอนนี้นะฮะถือว่า เป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ